สวัสดีครับผม เอ่อวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ที่ทุกคนสงสัยมากนะครับ ว่าทำไมคนลาวถึงชอบไปทำงานที่ประเทศไทย อ่า
One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผม เอ่อ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ที่ทุกคนสงสัยมากนะครับ ว่าทำไม คนลาวถึงชอบไปทำงานที่ประเทศไทย อ่า เดี๋ยวเรามารู้กันนะครับว่าทำไม หนึ่งคือ ผมว่าเพราะ ที่ลาวไม่ค่อยมีงานนะครับ ไม่ค่อยมีงานทำแล้วก็ ส่วนมากยากจนนะครับ เขาถึงไป ไม่ใช่ว่าจะไปเล่นๆน้อยมากที่จะไปแบบไปเล่นทำงานแบบ เหมือนเพื่อนผมแบบว่ามีฐานะที่บ้านก็ดีอยู่ แต่ว่าไม่ได้เรียนก็จะไปแบบ ไปทำงานเล่นเที่ยวซื้อของมาบ้านอยู่ สี่ห้า เดือนก็กลับมา แต่มากสุดก็คือ
ไม่มีอันจะกินครับ
ก็เลยต้อง ไปประเทศไทยเพื่อหาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่นะฮะ ส่วนมากเป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนผมเหมือนกันก็ ไม่ค่อยมีครับ ก็เลยต้องไปเรียนก็ไม่จบ หนึ่งคือไม่มีเงินฮะ สอง สองก็คือ วัฒนธรรมที่ประเทศไทยมันคล้ายๆกัน มันเหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยอะ ภาษา ฟังก็รู้เรื่อง วัฒนธรรมก็คล้ายๆกัน และอันที่สามก็คือภาษา คือคนลาวเขา ดูทีวีละครไทยตั้งแต่เด็กแล้วครับ ไปก็ไม่ไม่มีอะไรมากก็ พอคนไทยเขาพูด ก็เข้าใจ แต่บางคนก็อาจจะ พูดยังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าฟังรู้เรื่องประมาณนั้นครับ ผมว่าหลักๆก็หลักๆก็มีสามอย่างนะฮะ ทำไมเขาถึงไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อยู่ที่บ้านเขาไม่มีตังค์ฮะ ก็เลยต้องไป เพราะว่าที่บ้านเศรษฐกิจอะไรก็ยังไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะครับ บ้านผมก็อยู่ตรง ไอ้นี่นะฮะ ตรง สมมติว่ามาตั้งมามาจากช่องเมกใช่ไหมฮะ มาเข้ามา ด่านแล้วก็ จะเจอไอ้มาที่ปากเซใช่ไหม ปากเซแล้วก็จะเลยปากเซขึ้นมาหน่อยก็เป็นปากช่องบ้านผม ที่มีน้ำตกตาดฟานตาดเยืองที่แบบ คนไทยชอบมารีวิวเหมือนพี่อีทโปงลางฮะชอบมารีวิวบ้านผม ไอ้ตรงน้ำตกฮะ บ้านผมน้ำตกเยอะมากครับ หลายแห่งมาก สำหรับใครที่อยากให้ผมไปรีวิวก็สามารถคอมเมนต์ ไอ้คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อยากให้รีวิวบ้าน สวนกาแฟ น้ำตก คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับผม เดี๋ยวผมรีวิวให้ ขอบคุณครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม